ช่องยำยำคลิปสวัสดีครับ ผมเม้งพงสันติแอดมินช่องยำยำคลิปนะครับ ก็ได้เวลามาตอบคอมเมนต์นะครับ ก่อนคอมเมนต์ก็ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับที่ทางช่องจะ อัปโหลดคลิป ไปไว้อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ ก็คือ ในการที่จะเข้าไปดูคลิป เราจำเป็นที่จะต้องกดเข้าไป ตัวอย่างก็เช่น ของDLTV ป.6 วันที่ 27 อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ที่ว่า ได้อัปเดตคลิปแบบนี้นะครับ เข้าไปปุ๊บยังมันจะไม่มีวิชาสอนเนาะซึ่งให้เราไปกดใต้ลิงก์นี่ครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้น้าเม้งก็ทำลิงก์ให้มันดูชัดเจนนะครับ มี ลูกศรนิ้วชี้เข้าไปนะครับ พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บก็กด ลิงก์เข้าไป มันก็จะเข้าไปในวิชาเรียนทันทีเลยนะครับ นี่นะครับ เข้าไปลิงก์วิชาเรียน อันนี้เป็นของวันที่ 27 นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือการที่ จะเข้าเรียนนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะอยู่อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ของยำยำคลิปเฉพาะกิจนะครับ ซึ่ง คลิปของวันที่ 27 อันนี้เพิ่งจะอัปเดตเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ คราวนี้ นะครับพรุ่งนี้จะเป็นอย่างนี้ทุกวิชาเลยนะ ตั้งแต่ป.4 ป.5 ป.6 ทุกคลิปจะย้าย เอาตัวคลิปมาอยู่ในช่องยำยำคลิปพิเศษนะครับ จะต้องกดลิงก์ข้างใต้ทุกครั้งนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ในช่วงนี้ขอให้ช่องเราเปิดสร้างรายได้ก่อนนะครับ ถ้าเกิด เปิดสร้างรายได้เมื่อไหร่ ก็จะ กลับมาเป็นวิธีแบบปกตินะครับ แล้วคราวนี้ประชาสัมพันธ์อีกก็คือ วันพรุ่งนี้ป.6 วิชาคณิตศาสตร์ให้ดูนะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับป.6 วันที่ 29 พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ พรุ่งนี้วันที่ 29 นี่นะครับป.6 วันที่ 29 เกิดอะไรขึ้นอีก ไม่มีคลิปเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีคลิปให้ดู ดังนั้นน้าเม้งก็ไม่รู้จะเอาคลิปตรงไหนไปใส่ให้นะครับ ดังนั้นก็ต้องใช้วิธีเดียวคือ วิชานี้ ของวันพรุ่งนี้วันคณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์ป.6 นะครับเดี๋ยวเปิดดูตารางสอนนี่ครับ คณิตศาสตร์ป.6 พรุ่งนี้มาตอนเช้าเนี่ยครับ 8:30 ถึง 9:30 ซึ่งไม่มีคลิปให้ดูนะครับ แต่เดี๋ยวน้าเม้งจะ หาเวลามาอัดคลิปให้นะครับ ตอน DLTV มันเปิดตอน 8:30 ใช่ไหม เดี๋ยวน้าเม้งก็จะอัดให้เลยตอน 8:30 ถึง 9:30 นะครับ อัดเสร็จเมื่อไหร่ ก็จะใช้เวลาอัปโหลด ก็คงไม่เกิน 10 โมงก็จะได้ดูกันนะครับ พรุ่งนี้นะครับป.6 คณิตศาสตร์ป.6 พรุ่งนี้น้าเม้งจะอัดคลิปให้นะ เพราะมันจะเป็นเพราะณตอนนี้มันไม่มีคลิปให้ดูนะครับ เราต้องอัดสดเลยตอน 8:30 เนาะ ไม่เกิน 10 โมงก็จะได้ดูนะครับ ก็ ถ้าใครอยากจะกดว่ากดยังไง กดลิงก์เข้าไปตรงไหนถ้าใครอยากจะทดลองกดนะครับให้ไปที่ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงไปที่ช่องยำยำคลิปนะครับพอดี อันนี้คือตัวอย่างจากคอมพิวเตอร์นะครับถ้าเป็นมือถือมันไม่มีทำให้ดูนะครับ ก็ต้องเอามือถือมาทำเองนะ พอเข้าช่องยำยำคลิป ก็เข้าไปที่ ของปใครปมันเลยนะครับอ๋อไม่ใช่สิอันนี้คือตัวอย่าง ก็ไปที่ DLTV ป.6 นะครับ คณิตศาสตร์นะครับไปหาคณิตศาสตร์วันที่27นะครับ ถ้าใครอยากจะทดลองกดดูว่าพรุ่งนี้จะกดแบบไหนนะครับนี่เราลองกดตอนนี้เลยก็ได้เนาะไปที่ DLTV ป.6 นะครับวันที่27วิชาคณิตศาสตร์นะครับกดเข้าไปปุ๊บ แล้ว มันก็จะ มีคำอธิบายว่าเนี่ยไม่มีคลิปให้ดูอีกแล้วนะอะไรเงี้ยก็ให้กดใต้ลิงก์ตรงนี้นะครับตรง มือชี้ตรงนี้นะครับมีมือชี้อยู่3อันฝั่งนี้3อันนี้ฝั่งนี้3อันนะครับกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปกึ๊บ มันก็จะเข้าวิชาเรียนนะครับ สรุปอีกทีนะครับพรุ่งนี้จะเป็นแบบนี้ทุกวิชานะครับตั้งแต่ป.4 ป.5 ป.6 นะครับ แล้วถ้าจะไปดูวิชาอื่นทำยังไงก็ต้องกดปุ่มย้อนกลับนะครับ กดปุ่มย้อนกลับ คือตรงนี้นะครับถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ กดปุ่มย้อนกลับเพื่อที่จะ กลับไปหาช่อง ยำยำคลิปเห็นนะตอนนี้กลับมายำยำคลิปเห็นไหม เมื่อกี้เราอยู่ช่องยำยำคลิปพิเศษนะครับหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะอันนี้ยำยำคลิปพิเศษมันจะเฉพาะกิจไม่พิเศษยำยำคลิปเฉพาะกิจจะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ พอกดย้อนกลับก็กลับไปที่ช่องยำยำคลิปเหมือนเดิมครับ ถ้าใครกดตรงนี้ไม่เป็น ก็กดย้อนกลับได้อีกทางหนึ่งนะครับไม่ใช่กดย้อนกลับสิไป นี่นะครับ นี่เขียนว่าถ้าดูวิชาอื่นรบกวนกดปุ่มย้อนกลับนะครับหรือไปที่ลิงก์นี้ก็คือลิงก์ตรงนี้นะครับกดเข้าไปฟึบ กดเข้าไปตรงนี้มันจะเข้าไปในช่องยำยำคลิปเลยนะครับแล้วเราก็ไปเลือกวิชาของเราเหมือนเดิมครับ ใครอยู่ป.4 ก็เข้าป.4 ใครอยู่ป.5 ก็เข้าป.5 ใครอยู่ป.6 ก็เข้าป.6 นะครับอันนี้ประชาสัมพันธ์ครับคนที่เข้ามาดูก็จะได้รู้ก่อนเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปตอบคอมเมนต์กันเลยเนาะ ก็ตอนนี้กี่โมงละ ทุ่ม 10 นาทีนะครับ อันนี้คลิปของ12ชั่วโมงที่แล้วก็คือของวันนี้ตอนเช้านะครับ คนนี้เขียนบอกว่าคนแรกสวัสดีนะครับคนแรกสวัสดีครับ มาแล้วสวัสดีครับกดนะครับขอผ่านเนาะ คนแรกคนแรกคนแรก วันนี้ไม่มีอะไรนะครับผ่าน WOW ก็ว้าวนะครับ Good morning สวัสดีนะครับฮัลโหลโมยาโยนะครับ สวัสดีชาวโลกนะครับ เม้น0คนอื่นเขาเม้น1เม้น2อันนี้เม้น0นะประมาณนั้นนะครับ คน2นะครับ อันนี้ขอผ่านเลยนะ Good morning Uncle ตู่นะครับสวัสดีลุงตู่แล้วเนาะ <laughs> สวีดัตสวัสดีสวัสดีนะครับ รักเลยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนในโลกนะครับ ก็เด็กๆหลายๆคนพยายามจะเขียนวลีให้มันแปลกหูแปลกตานะครับ จะได้เป็นที่จดจำ <laughs> ประมาณนั้นแหละก็ไม่เป็นไรนะครับเขียนมาได้แต่ก็อย่าเขียนคำหยาบแค่นั้นเองเนาะอันนี้เขาจะเขียนว่า สวัสดีทุกคนในโลกอันนี้ประมาณนี้เนาะ พี่อายุเท่าไหร่คะ น้องเม้งเองก็ กึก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 ให้ดูหน้ากันน้องเม้งตอนนี้อายุ40กว่าแล้วนะครับคือเป็นรุ่นพ่อแล้วนะครับแต่ว่าก็ เรียกน้าแหละดีแล้วอย่าเรียกพี่เลยเนาะ น้าเม้งก็ มีลูกชายตอนนี้ เรียนอยู่ชั้นม.4 นะครับ ลูกสาวเรียนอยู่ป.5 นะครับ ดังนั้น เรียกว่าน้าเม้งแล้วกันนะครับอายุ40กว่าแล้วครับผม ผ่านเลยเนาะ ดูแล้วเข้าใจดีครับ ก็แสดงว่าคุณครูสอนดีนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง DLTV เนาะ ไม่เห็นสนุกเลยวิชาอะไรวิชาวิทยาศาสตร์การคำนวณอ๋อคอมพิวเตอร์เหรอ มาเพราะปกนะครับแสดงว่าเพิ่งเข้ามานะครับเพราะว่าหลายๆคนเขาก็ เข้ามาเรียนตั้งนานเข้ามาเรียนเป็นอาทิตย์บางคนเรียนเป็นเดือนนะครับ <laughs> เขาก็มาเอ้ยโทษทีเขาก็เข้ามาเพราะปกอย่างที่ท่านนี้เข้ามาเหมือนกันนะครับ อย่าเรียกท่านเลยเนาะ <laughs> ก็จะเป็นน้องๆได้เลยครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามานะครับ คนสองสวัสดีนะครับ อันนี้ยังไม่ค่อยคุ้นหน้านะครับอาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับเนี่ยนะครับในสองคนเลยเนาะยินดีต้อนรับนะครับ คนที่สามยินดีต้อนรับครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่ามาบ่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ รักเต่างอยเอ้ยร้องเต่างอยนะครับคนที่มาแต่ละครั้งก็จะมาร้องแต่เต่างอยเต่างอยนะครับจำหน้าโปรไฟล์ได้อยู่ มาแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ3น่าจะเป็น3เนาะ เม้น6เลยอ่ะ มาช้ามากเลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับมาช้ามาเร็วได้นะครับ ไม่ว่ากันเนาะเข้ามาทักทายกันหมูมากนะครับตอนแรกนึกว่าอะไรหมูหมูอ๋อหมูมาก หมูมากก็คือง่ายมากนั่นเองนะครับ มาแย้วนะครับสวัสดีครับ กดซีกดซีกดซีนะครับผ่านเลยเนาะ เม้นที่ 27,650 นะครับเยอะจังเลยนะครับ คนที่4ผ่านเลยเนาะ555นะครับ Good night แล้วก็ T ขีด T คืออะไรขีดเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างเนาะอันนี้น้ำเม้งไม่รู้นะ ดูทุกวันนะครับโอ้ก็ดีมากเลยครับดูทุกวันเสาร์อาทิตย์ดูด้วยหรือเปล่าเนาะดูทุกวัน <laughs> แซวเล่นนะ ต่อไปสวัสดีครับสวัสดีครับ มาช้าไปหน่อยไม่เป็นไรมาช้าก็เข้ามาได้เนาะ ครูอีกคนเป็นคนอังกฤษเหรอครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ขอผ่านนะจะได้จบเร็วจบไวๆนะ ดูเพราะยายบะน่ารักนะครับ อ๋อดูเพราะหน้าปกนะครับ Demon Slayer หรือภาษาญี่ปุ่นอะไรนะ คิโนสึภาษาญี่ปุ่นอะไรยายบะยายบะนะจำไม่ได้แล้ว <laughs> ภาษาไทยก็ดาบพิฆาตอสูรเนาะ คิเมซึโนะยายบะใช่ใช่ใช่คิเมซึโนะยายบะนะครับ แต่แปลว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับโมยาโยนะคนนี้ก็จะมาคำว่าโมยาโยตลอดนะครับสวัสดีครับต่อไป อย่ากดนะขอร้องไม่กดแล้วนะครับผ่านเลยเม้น6ครับ ทำได้ไหมนะครับเอารูปมาต่อกันอย่างนี้นะครับ คนที่ 7.7 ล้านโอ้โหมาเยอะจังเลยเนาะ คนที่5ครับ สวัสดีสวัสดีครับ สนุกมากครับ โปรไฟล์นี้ยังไม่เคยเห็นหน้าอาจจะเพิ่งเข้ามานะครับยินดีต้อนรับนะครับ มาแย้วนะครับขอบคุณมากครับ มาแล้วเหรอนะครับ เม้น3ค่ะแอดมินนะครับสวัสดีครับ โอ้โหโอ้โหอ๋ออันนี้คือประชาสัมพันธ์เลยนะครับอันนี้ก็ เปิดให้ดูนิดนึงเลยแล้วกันเพราะคอมเมนต์ใกล้จะหมดละ นี่นะครับอันนี้น้าเม้งก็เล่นเอง ถ่ายทำเองเล่นเอง ตัดต่อเองนะครับ ทุกอย่างทำด้วยตัวเองหมดเลย <laughs> เหนื่อยนะครับเหนื่อย มันจะยากตรงไหนรู้ไหมมันจะยากตรงที่ว่าหน้ากากอาจจะไม่มีรูลูกตานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้น้ำเม้งเองนะเนี่ย ยืนตรงรถไฟก็น้ำเม้งเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยน้ำเม้งตัดต่อว่ามี3คนจริงๆก็เป็นน้ำเม้งคนเดียวเนี่ยแหละ เนี่ย มันเป็น กระดาษแล้วก็มาติดกับกระดาษแข็งนะครับปริ้นออกมาจากกระดาษ A4 เนี่ยแหละแล้วมาติดกระดาษแข็งแล้วก็เอามาทำเป็นหน้ากากนะครับไม่มีลูกตาไม่มีรูลูกตานะครับดังนั้นเวลาแสดงเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าข้างหน้าคืออะไรนะครับ ก็ลองเอาสมุดมาปิดหน้าตัวเองดูสิครับแล้วก็มองไปข้างหน้าจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ มันก็จะมืดๆนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะ เนี่ยมีแต่กระดาษปิดหน้าไปหมดเลยนะครับดูสิพอถ่ายมาปุ๊บดูขอบปกเลย <laughs> คือเราไม่เห็นในกล้องนะครับว่าขอบปกมันไม่สวยฮะ แต่ก็ถ่ายมันแล้วก็ผ่านไปผ่านไปเพราะเรา ก็อยากทำมันนะทำในสิ่งที่เรารัก นี่นะหน้ากากไม่มีรูเลยนะครับดังนั้นขยับไปขยับมาไม่รู้เรื่องเลยว่าข้างหน้าถูกข้างหน้าผิดอะไรก็นะครับ โอเคประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปดูนะว่าเนี่ยน้าเม้งเล่นเองแสดงเองตัดต่อเองนะครับ ก็เนี่ยอยากให้หลานลูกๆหลานๆก็เข้ามาเขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจหน่อยนะโอ้โหใช้เวลาทำคลิปนี้ตั้งนานมากเลยมีคนกดไลค์แค่25คนเองยังน้อยอยู่เลยเนาะ ผ่าน โม้มามากเกินละย้อนกลับเลยเนาะ เอา ไปอยู่ตรงไหนละกลับมาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับโอ้โหนะครับก็ ถ้าเป็นคอมเมนต์แบบนี้ก็ เราก็จะเขียนตอบกลับเลยขอบคุณครับเลยนะขอบคุณครับเนี่ย ทุกทีก็จะใส่เครื่องหมายยิ้มเข้าไปด้วยนะครับเครื่องหมายยิ้มจะอยู่ในตรงนี้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายยิ้ม ตรงไหนละอันนี้ฟุบเข้าไปงี้นะครับ แล้วก็ให้หัวใจเข้าไปด้วยนะครับ กดตอบกลับปุ๊บก็จะไปหา ไปที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมาก แต่ถ้าเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับ DLTV เราก็จะมาตอบคอมเมนต์ด้วยการพูดแบบนี้นะครับ ต่อไปชอบช่องนี้มากค่ะขอบคุณมากครับ คนที่9มั้งไม่แน่ใจไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร นี่ฮาวนี่ฮาวน่าจะแปลว่าสวัสดีหรือเปล่าเนาะ ก็สวัสดีนะครับ ผมไม่ชอบวิชาสังคมศึกษานะครับ ก็แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเนาะ ว้าวครับว้าวภาษาอังกฤษว้าวนะครับ แสดงว่าคุณครูอาจจะสอนดีนะครับ หรืออาจจะสอนสนุกเนาะโทษถังอังกฤษอีกแล้ว <laughs> ประมาณนั้นแหละมาและนะครับ ให้ลูกยิ้มนะครับแล้วก็สวัสดีค่ะนะครับ วันนี้สังเกตจะเห็นหน้าใหม่หลายๆคนเข้ามานะครับหน้าใหม่หน้าใหม่อันนี้จำหน้าได้อยู่นะครับใครเป็น FC พี่แป้งบ้างนะครับ คนนี้ก็บอกใครเหรอ นักแคสเกมหญิงผู้มีผู้ติดตามกว่า12ล้านคนครับผม นะครับคนนี้บอกใช่พี่แป้ง ซีดิง Z ว่ะจริงๆซีบิงสะกดด้วย Z แล้วก็ BING นะครับซีบิงนะครับ อันนี้มันซีดิงครับ แป้งซีบิงครับของจริงต้อง B B บอใบไม้ B B ภาษาอังกฤษตัว B นะครับไม่ใช่ตัว D ใช่ใช่พี่อันนี้ไงต้องสะกดอย่างนี้ครับซีบิงซีบิง Z นะครับก็คือใครรู้จักก็พิมพ์เข้าไป หาเพื่อนกันคุยกันเอาเองแล้วกันนะครับ มาอยู่ช่องนี้ก็มาเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อน ใครอยู่ป .4 ป .5 ป .6 ก็เป็นเพื่อนกันครับแล้วก็เป็นหลานน้ำเม้งอยู่ดีนะครับ ต่อไป 40.52 เสียงใครอ่ะ อันนี้ ขอเข้าไปดูสักหน่อยเนาะ 40.52 เสียงใครอ่ะขอดูซิ ภาษาไทย กดเข้าไปดู ไปที่ 40 40.52 38 43 48อ่ะลองดูนะเสียงอะไรเนาะ
ากรู้เพียงเป็นประการแรก
อันนี้ ใครเป็นคนพูดเนาะอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าน้าเม้งไม่ได้เป็นคนทำคลิปนะครับอีกทีนะ
อยากรู้เพียงเป็นประการแรก
เนาะไม่มีใคร เนาะใครเขียนใครเอาเสียงอันนี้มาแทรกไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าทาง DLTV ปล่อยเสียง ปล่อยให้มีเสียงนี้แทรกเข้ามาได้ยังไงเนาะ ประมาณนั้นแหละ ไปอยู่ตรงไหนละนะครับสรุปเสียงใครก็ไม่รู้นะครับแต่ได้ยินนะครับเมื่อกี้เราเปิดไปดูด้วยกันแล้วว่ามันได้ยินเสียงคน เข้ามาแทรกนะครับ ต่อไป 25.26 ฟังแล้วง่วงนอนอันนี้เขาผ่านเลยเนาะ ก็มีคนยิ้มมาขอบคุณครับต่อไป กดเยี่ยมสิไม่ยากเลยนะครับ ศิลปะ ตอนนี้ศิลปะจะเป็นนาฏศิลป์แล้วใช่ไหมเนาะไม่ใช่วาดรูปเหมือนเทอมแรกแล้วเนาะ ช่วยกดไลค์ช่องเขาหน่อยงับ เชอรี่ FC นะครับ ช่องเขากด เดี๋ยวกดติดตามให้เลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ กดติดตามไปแล้วเนาะ อย่ามีโอกาสจะแวะเข้าไปดูนะครับเพราะว่าเข้าตอนนี้อย่าเสียเวลานะครับเดี๋ยวจะแวะเข้าไปดูนะครับ สักวันเสาร์อาทิตย์น้าเม้งก็จะหาเวลาว่างมา ดูช่องของแต่ละคนที่ติดตามช่องเราครับเราก็จะเข้าไปดูว่าใครเป็นยังไงบ้างใครสร้างคลิปอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับสักวันเสาร์อาทิตย์เนาะตอนนี้กดติดตามให้แล้วนะ ต่อไปสวัสดีครับประชาชนคนชอบเรียน สวัสดีนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะอันนี้เต่างอยคำเดิมนะครับต่อไปช่วยได้มากเลยครับ ต่อไปใครเป็น FC พี่เนมบ้างมาทางนี้พี่เนมไหนอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ เข้าใจดีนะครับสนุกมากนะครับ สาวน้อยสายพี่สวย ต่อไปพี่ครับผมอยากเห็นพี่ทำเกมอ่ะ ทำเกมเหรอ ถ้าเป็นสมัยก่อนบอกเลยว่าก็เป็นขาเล่นเกมเหมือนกันนะ ขาเล่นเกมขาแต่งเกม เอาเกมมา ใส่มอดแปลกๆบางทีทำภาพขึ้นมาเองใส่อะไรขึ้นมา ก็อยากจะอวดเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ถึงวัยเล่นเกมแล้วตอนนี้เป็นผู้ใหญ่โตแล้วต้อง ไม่ได้เล่นเกมอะไรแล้วประมาณนี้ครับ อะไรเนี่ย เพิ่งเลิกกับแฟนมาเมื่อวานนะจริงเหรอแหม ดีแหละไม่ต้องลำบาก ดีแหละไม่ต้องลำบากอ๋อดีแหละไม่ต้องลำบาก จริงๆถ้ายังเป็นเด็กอยู่ก็อย่าเพิ่งมีแฟนเลยเนาะตั้งใจเรียนกันเนาะ ตั้งใจเรียนให้มีวิชาความรู้กันนะ แต่ถ้าเป็นอย่างที่พูดจริงๆก็ปลอบใจก็ ให้หายเศร้าเร็วๆแล้วกันเนาะ ไปต่อเลยเนาะ ใคร FC พี่เนม MNJTV บ้างนะครับอันนี้นะไม่รู้จักเนาะ ก็ถ้าใครเป็นก็ไปคุยกันเอาละกันเนาะ ต่อไป อะไรเนี่ย คำเดิมจากเมื่อวานเลยนะครับพี่โตรักน้าเม้งพี่โตรักน้าเม้งอะไรประมาณของเมื่อวานนะครับก็ขอบคุณมากครับ ฉันเรียนไม่รู้เรื่องเลยโอ้ยนะครับวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เม้น7หน้าขอบคุณครับอันนี้อะไรเม้น7หน้า วิชาเดียวกันเขียนมา2อันอ๋อไม่เป็นไรเนาะ11 11คืออะไรครับน่าจะเม้น11หรือเปล่าเนาะ สวัสดีค่ะสังคม ชอบครูคนนี้มากหมายถึงว่าวิชาสังคมชอบครู ผู้สอน ในคลิปนี้มากน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะในบางคลิปอาจจะเป็นครูคนอื่นนะครับประมาณนั้น จดเยอะปวดหัวเอ้ย จดเยอะจังปวดมือนะครับอ๋อ เหรอวิชาสังคมต้องจดได้เหรออันนี้ไม่รู้นะไม่ได้เข้าไปเรียนด้วย แล้วก็คลิปสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ลีตรงเพลงแล้วก็อย่าผวนนะครับก็ไม่ผวนก็ไม่ผวนเนาะ โอเควันนี้ก็คงทำเวลาเท่านี้นะครับจะได้ เลิกลากันไปเนาะ ก็ อีกนิดนึงแล้วกันครับก็ไม่รู้ว่าคลิปตอบคอมเมนต์เนี่ย เมื่อวานมีคนเข้ามาดู47ครั้งนะครับ มันเริ่มน้อยลงจากสมัยแรกๆมีประมาณ300ครั้งมา200มา100ลดลงมาเรื่อยๆจนเมื่อวานเหลือ47ก็ไม่รู้ว่า ถ้าคนเข้ามาดูน้อยๆน้อยๆอนาคตก็อาจจะไม่มีแบบมาตอบคอมเมนต์แล้วเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ทำไปแล้วมันไม่มีคนดูเนาะ ก็ขอดูไปเรื่อยๆก่อน ว่าจะยังมีคนดูคนอยากฟังอยู่ไหมนะครับถ้ามันไม่มีคนดูจริงๆก็จะไม่ทำให้เสียเวลานะครับ โอเควันนี้ก็คง ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับเนี่ยเราอยากจะสร้างรายได้สักทีนะครับแต่ยังสร้างไม่ได้ นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ